สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มากินไอ้ต้มเส้นกับไอ้ยายเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีวุ้นเส้น แล้วก็สิมีไอ้ยอดผักบัว แล้วก็สิมีคอทดอก แล้วสิมีลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้า กินต้านโควิดเนาะจ้ะเนาะ หลังจากไปเฮ็ดงานมาเนาะจ้ะเนาะ จ้า มาแซ่บๆ นำกัน เห็นบ่พี่น้อง เห็นอยู่ดอก มาจ้ะ อนุญาตนั่งขัดสมาธิจ้ะ กินน้ำก่อน ได้บรรยากาศ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ฮ้อนๆ เอามาต้มเส้นกิน ไปรับจ้างถางหญ้าบ่ทันแล้ว เมาเอา หางเราสุม สุม หาใหม่ มากินห้อง อากาศมันหนาว ช่วงนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ โรคโควิดมันเข้า มาเปล่า ฮ้อนๆ เนี่ย มาเด้อ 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 กินไอ้ต้มวุ้นเส้นย่ามา ต้มวุ้นเส้น ใส่ลูกชิ้น ใส่ไส้กรอก ไม่ใส่กรอก คอทดอก ไปอยู่ จ้ะ จะได้หยังกินล่ะ ดักแด้ เอา ก็เห็นแต่เขาเจ้าป่น ยำได้อยู่ โอ้ ยำแบบว่า ยำคือยำพวกวุ้นเส้นแม่นบ่
เออ
อ๋อ
ใส่
เพื่อเอามาขาย
พอซื้อมาแตะเมียงพุ่นน่ะ เนี่ยมันนอนอยู่พี่ติ
นั่นเฝ้าค่ะ
นอนเฝ้าเขาติ
คันหิวเป็นจั่งซั้นล่ะ
เดี๋ยวผู้บ่าวก็มาหาเป็นคุ้ม
สาวซาสาวลือ
ได้อยู่โฮมยังเนี่ย
เย็นแล้ว ฮ่มไผ่
โอ้ย
ใส่มันแปลนจะได้ งูจะได้บ่ส้น
หนาว
แม่น แต่มีดตัด ถ้าย้วนน่ะ อันยาน้ำน้ำบ่ขึ้นหลายปานใด ต้นน้ำน้ำแม่นยา
เดี๋ยวย่าเกี่ยวกล้วยมาปลูกนี่คือกันละ
ปลูกโลด
ปลูกกล้วยแถวใส่กองมัน
แม่น <laughs> ปลูกโลด
สองต้นสี่ต้น ยามนี้ปลูกบ่ได้ดอกแห้งแล้วเว้ย
นี่เด้อ
ปลูกก่อน อันทั้งคุณหมดกล้วยดีเฮ็ดตองเหรอ อันนั้นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดไป
ปลูกโลด แม่น แล้วกินหวีนำ แล้วกินไอ้ไส้ใบตองนำ
ใส่ตองมัน อ๋อ งับมือปลูกที่ปลูกนี่ได้มี ปลูกเพี้ยไง
บุกโลด
ขันอีกขันแล้ว
<laughs> ขันบางใดก็บ่คักใจนี่ ขึ้นไปขันพุ่น มันขันรอดตัวเมียได้นั่น พุ่นน่ะ <laughs> เออ ขึ้นดีดี แต่ว่าเสียงมันดีนะ ตัวเหลืองๆ บอกกับย่าข้างบ้าน
เต้นว่ากินข้าวกิน
เขาไปกินน้ำมื้อเที่ยง
โอ้ กินเที่ยงพุ่นเลยสิ
จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ที่ให้ยายมาเนาะจ้ะนะ ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะจ้ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะจ้ะเด้อ ร่ำร่ำรวยๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า <laughs> แม่ย่าลาวเฮ็ดข้างบ้าน ลาวขยัน